ช่องสื่อท่านสนธิใช่ไหมฮะที่พูดถึงผม ไม่ละครับ คือ ท่านสนธิท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ว่าผมไปเป็นม้าใช้ของบิ๊กโจ๊ก ผมจะไปเป็นม้าใช้ได้อย่างไร นะครับ คือ ท่านโจ๊กเนี่ย เป็นเด็กรุ่นน้องผม ไม่ได้มีเคยมีบุญคุณเกื้อหนุนกันนะครับ แต่ว่า ลูกชายผมเนี่ย ไปซื้อหมู่บ้าน อยู่ตรงจุดนั้นนะครับเพราะว่า ใกล้ที่ทำงานเขาไง นะครับเมื่อก่อนลูกชาย อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ผมก็หลังจากที่เขามีหลานเนี่ยผมก็ไปดูแลหลานนะครับ เจ็ดปีแปดปีนี่ผมเจอ ท่านโจ๊กแค่สองครั้ง ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็ทักทายกัน ในฐานะคนรู้จักเท่านั้นเองนะครับ ครั้งแรก เขาก็ไปวิ่งออกกำลังกายก็เจอ ก็ทักทายนะครับเขาก็ยกมือไหว้ในฐานะที่เด็กกว่าผมนะครับ ผมก็จะขี่มอไซค์ไปซื้อกับข้าวทุกวันฮะ แทบทุกวันนะครับ แล้ว อีกครั้งก็เห็นเขาเดินไปให้ช่างตัดผมนะครับ เมื่อ ก่อนจะมีเรื่องมีราวครับผมก็ เห็นด้านหลังก็ทักทายว่าโจ๊กไปไหน เขาก็บอกว่า ปลงผมครับจะไปบวชที่อินเดียมั้งฮะ ไม่ได้พูดคุยอะไรกันครับ แล้วก็ไม่เห็นเขานะครับ เจ็ด เจ็ดอะไร เจ็ดปีกี่ปีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดปีไม่ไม่ค่อยเจอเขาแล้วครับ ท่านบิ๊กแป๊ะก็เจอกัน วันอาทิตย์ฮะส่วนใหญ่วันอาทิตย์นะครับก็ไปทานข้าวก็จะเจอกันนะครับ นานๆเจอทีครับ ผมจะดีกับทุกคนนะครับ ที่เขาขัดแย้งกันเนี่ย ท่านบิ๊กต่อผมก็สนิทนะครับเขาก็ให้ความเคารพนับถือผมบิ๊กโจ๊กผมก็สนิทเขาก็ให้ความเคารพนับถือผมนะครับทั้งบิ๊กเต่า ก็สนิท <laughs> เขาให้ความเคารพนับถือผมลูกน้องนะครับบิ๊กโอที่ว่าท่านธินกรที่ไปออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนี่ก็ลูกน้องเก่าสนิท ผมรักเขา ทุกคนนะครับรักเขาทุกคนเลยครับ เป็นคนดีมีฝีมือกันนะฮะมา ผมก็ในฐานะพี่ ก็พยายามห้ามปรามเท่าที่ความสามารถผมจะมีได้ว่าอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับส่วนใครทำผิดพยานหลักฐานถึงใครก็ต้องว่าไป เราไม่ดำเนินการมันก็จะเป็นความผิดมาถึงเราด้วยนะ ครับไม่อยากให้รุนแรงกันครับ วันที่ไอชุดคอมมานโดไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมก็ บอก ไม่ไม่รู้จะขับรถออกไปซื้อกับข้าวเจอตำรวจผมก็จะทักทายพูดคุยครับ คิดว่าเขาจะออกไปทำงานกันอะไรกันหรือท่านโจ๊กจะนัดกำลังไป กลายเป็นไปค้นบ้านท่านโจ๊กผมก็ บอกว่าโอ้โหทำไมมันทำกันแรงอย่างนี้นะครับถ้าผิดอะไรก็ ออกหมายเรียกหมายจับอะไรกันไปแจ้งข้อกล่าวหาไปนะฮะว่ากันไปให้ศาลท่านพิจารณาลงโทษนะฮะ ส่วนน้องที่มาร้องเรียนผมเนี่ยผมไม่ได้ไปถือโกรธอะไรนะครับก็คือ ทุกคนก็มีเส้นทางเดินของชีวิตมีเหตุผลส่วนตัวนะครับ อ๋อผมไม่เผลอพูดเรื่องคดีครับใครจะมาร้องเนี่ยผมยังบอกไม่ได้ว่าคนนั้นมาร้องเรื่องอะไรคนนี้มาร้องเรื่องอะไรนะฮะ ใครจะถูกจะผิดพูดไม่ได้ถือว่าเป็นความลับในสำนวนนะครับ ผมจะให้ความเป็นธรรมครับ ผมไปย้อนคดีที่ผมให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีเนี่ยนะครับ คือเรื่องคดีสยมน นะครับ คดีสยมนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีที่รับผิดชอบ ท้องที่เกิดเหตุเนี่ย ได้วัตถุพยานคือลายพิมพ์นิ้วมือแฝงในรถคันที่เกิดเหตุเนี่ย และมาตรวจเปรียบเทียบลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของสิบตำรวจเอกแผ่วผู้เต็งเนี่ย ตรงกันถึงสิบสามจุดผู้เชี่ยวชาญในการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของ ประเทศไทยใช้คำว่าประเทศไทยและยังเชิญผู้เชี่ยวชาญในการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของประเทศญี่ปุ่นมา ร่วมประชุมลงความเห็นด้วยนะครับ ตรงถึงสิบสามจุด และประจักษ์พยานคือหนูอิงอิง ซึ่งอายุสามขวบ ก็ชี้ลูก เขาจับ สิบเอกแผ่วซึ่ง ดูแล้วมันก็น่าจะเป็นพยานหลักฐานที่เชื่อถือได้นะครับแต่ผมก็ไปถาม สิบเอกแผ่วว่า วันเวลาเกิดเหตุเนี่ยคุณอยู่จุดไหน นะครับ ไม่มีใครเข้าไปพิสูจน์ทราบ เพื่อจะช่วยเหลือผู้ต้องหาแล้วครับแต่ผมต้องการให้ความเป็นธรรมในการทำคดีของผมแต่ละครั้งเนี่ยนะ สิบตำรวจเอกแผ่วก็บอกว่าวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขากินเหล้าอยู่ที่ค่ายพระมงกุฎที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมก็ถามว่ามีใครกินบ้างเอากระดาษมาเขียนสิ กินที่บ้านใครคุณนั่งอยู่ตรงไหนมีใครกินบ้างกินบ้างกินบ้าง นะครับ เจ็ดแปดคนที่นั่งกิน ไปซื้อเหล้าใครไปซื้อเหล้าซื้อที่ไหนซื้อโซดาที่ไหน จำได้ไหมว่ากี่ขวดกับแก้มมีอะไรบ้างใครเป็นคนทำกับแก้มใครเป็นคนชงเหล้า นะครับ ผมก็ต้องไป ดูจุดที่เขาอ้างว่ากินเหล้าขณะเกิดเหตุ ไอ้ขวดเหล้าขวดโซดาเขายังทิ้งอยู่ใน เข่งถังขยะอยู่ผมก็เอามาตรวจ แล้วก็ขอลายพิมพ์นิ้วมือแฝงของแต่ละคนที่ไปนั่งกินอยู่ด้วย ปรากฏว่ามันตรงหมดผมก็มาเรียนผู้บังคับบัญชาผมไม่ได้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนตอนนั้นเขายังไม่ได้ตั้งผมนะครับ แต่ตอนนั้นสังคมลุมกระหน่ำผมมากเลยครับ ว่าผมเนี่ย ไปรับสินบาทค่าสินบนจากคุณหมอซึ่งเป็นสามีของผู้ผู้ตายนะครับคือคุณสยามมลหรือชื่อเล่นว่าคุณย่า นะครับ หมายจับออกมามันผิดตัวนะครับ ผิดตัวคือไปจับสิบตำรวจเอกแผ่วกับคุณหมอบัณฑิตนะครับ ผมก็ต้อง ดูว่าณเวลาเกิดเหตุนะตามที่หนูอิงอิงไปชี้ภาพแล้วก็บอกว่า หมอบัณฑิตเป็นคนขับรถ สิบตำรวจเอกแผ่วเป็นคนใช้มีดแทง แม่เขา ผมก็ต้องไปตรวจพิสูจน์ ว่าวันเวลาเกิดเหตุหมอบัณฑิตอยู่ที่ไหนหมอบัณฑิตอยู่ที่ภูเก็ตไปกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับเข้าไปในบาร์ไหน ไปกินที่ไหน นะครับ นี่คือการพิสูจน์ ความผิดของผู้กระทำความผิด ผมให้ ความเป็นธรรมครับ ตอนนี้ผมเองเป็นคณะกรรมการ พิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจผมก็ต้องออกไปแสวงหาข้อเท็จจริง เหมือนไปไต่สวนนะครับ ไปไต่สวน ว่าเขาทำจริงไหม ส่วนการที่จะถูกดำเนินคดี ถูกดำเนินคดี อยู่ที่พยานหลักฐาน ทุกอย่างต้องไปสู่ศาลครับศาลท่านจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาคดีนะครับศาลท่านเป็นคนนอกนะครับ ส่วนการออก หมายจับเนี่ย ศาลท่านต้องมีเหตุผล และพยานหลักฐานเพียงพอท่านถึงจะออกหมายจับนะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายแต่ก็อบอ้าวนะครับอากาศอบอ้าวนะครับอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ มาถือศีลผมไม่ค่อยเข้าไปที่วัดแล้วครับเมื่อก่อนนี่จะไป เจริญภาวนาไปที่วัดนะฮะ จะไปที่วัด พอไปที่วัดเนี่ยความทุกข์ใจก็บังเกิดขึ้นกับตัวผมครับเพราะว่า แต่ละวัดเนี่ยมีปัญหาไม่มีใครไม่มีปัญหานะครับผมเองก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขทุกวันนะครับ ต้องแก้ไขทุกวัน พอไปที่วัดนี่ <coughs> ปัญหาสองอย่างที่ผมเจอนะครับคือ พระก็จะมาขอความช่วยเหลือ พระมาขอความช่วยเหลือ วัดก็ขาดปัจจัยนะครับ มีปัญหากันทุกวัดนะครับ <coughs> แล้ว เขาไม่ปิดกั้นคนเข้าครับวัดเนี่ยใครจะมาตีหนึ่งตีสองตีสามเที่ยงคืน วันนั้นผมนั่งเจริญภาวนาอยู่ก็ปรากฏมีรถปิกอัพ มาคันหนึ่งไฟหน้ายกสูงเลยเป็นรถโฟร์วีลนะครับมีคนนั่งหลังมาหกเจ็ดคน ชาร์จ ขับเข้ามาในวัดอย่างเร็วเลยนะครับ ผมประเมินสถานการณ์เข้าใจว่า <coughs> ต้องเป็นกลุ่มคนที่ <coughs> จะมาชาร์จและทำร้ายผมแน่ ผมก็ต้อง คว้าข้าวหลามเตรียมต่อสู้ ปรากฏว่า เป็น ญาติของพระรูปหนึ่งในวัดนั้นนะครับ เสียชีวิตกระทันหันนะฮะ เสียชีวิตกระทันหัน ผมเลยเอ๊ะมันไม่เข้าท่าแล้ว นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เข้าไป ถือศีลเจริญภาวนาที่วัดอีกเลยนะครับ ถ้าไปตามอุทยานเนี่ยจะดีครับเพราะว่าอุทยานที่หกโมงเย็นเนี่ยก็จะปิดแล้วครับ อุทยานหกโมงเย็นก็จะปิดไม่ให้คนเข้านะครับ และ เรายังมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับ น้อยสุดก็ต้องมีคนเข้าเวรหนึ่งคนหรือสองคนครับ เป็นเพื่อนเรา อย่างน้อยเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องยึดถือความถูกต้องนะครับ ยึดถือความถูกต้อง ถ้าไปเขาใหญ่ยิ่งมีเป็นสิบคนเลยนะครับแล้วผมจะส่วนใหญ่จะรู้จักกับท่านหัวหน้าอุทยานและน้องๆเจ้าหน้าที่ก็จะรู้จัก สนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับ และจะไม่ไปพื้นที่ที่ มีทางเข้าทางออกทางเดียวนะครับ เช่น จะไปที่แคมป์บ้านกลาง อย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ไปเพราะมันเข้าได้ทางเดียวแล้วก็ต้องออกทางเดียว นะครับ ต้องทำตัวเหมือนกับหนู หนูเนี่ยจะขุดปล่องออกครับ จะมี ปล่องออก คือผมเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ